เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ก็มาดูสูตรที่เข้ามาครับวันนี้ครับ เด่นล่างครับมีสองสูตรนะครับ เด่นล่างกับสองตัวล่างไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ นานๆทีก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ เด่นล่างเข้ามาประจำเด่นบนนี้หลุดไปนะครับโอเคหยุดสถิติไปที่เจ็ดดาวโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผ่านพ้นไป นะครับพรุ่งนี้เช้าก็จะมีสูตรใหม่แต่เด่นล่างเรายังคงอยู่สี่ดาวเป็นห้าดาวครับ อีกสูตรหนึ่งมานะครับเพื่อความมั่นใจนะครับเราก็เข้ามานะครับ ผมก็บอกว่าประมาณเนี่ยครับ สามสี่ วันมันก็จะมาหนึ่งงวดประมาณนั้นโดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยสถิติจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ห้ามีนาคมนะครับวันนี้ครับผลการออกออกเก้าห้าครับ เออเก้าเก้าหนึ่งห้าเก้านะครับเก้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้านี่ครับเราถูกครับเก้าห้าห้าเก้าครับสองตัวล่างครับเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปคำนวณคลิปต่อไปนะครับอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เราจะมาคำนวณเด่นล่างแล้วกันครับสี่ดาวสถิติสิบงวดเพราะใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวผมจะเท้าความไปนิดนึงนะครับสูตรนี้น่าสนใจ นะครับออกอะไรครับเก้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้านะครับวันที่เท่าไหร่ครับห้ามีนาคมนะครับเลขห้าเข้าตำแหน่งสิบล่าง โอเคครับตัวนี้ก็เป็นตัวดับไปนะครับ เดินหน้าต่อเนื่องไปนะครับเป็นใช้อะไรครับหลักร้อยหลักสิบบวกหนึ่ง สอง หกคงที่สองบวกสองเป็นสี่เดินหน้าหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใช้เลขสาม ห้า เจ็ด สามออกห้าเก้า ห้าเข้าสิบล่างนะครับต้องไปประกบคู่กันใช่ไหมครับกับไอตัวสองตัวล่างนะครับมันก็จะได้ตัวห้าเลขห้ากับเลขเก้านี่แหละครับ โอเคครับเราก็เดินหน้าต่อเนื่องไปหลัก สิบกับหลักร้อยนะครับบวกอะไรนะครับบวกหนึ่ง สอง หกคงที่ครับ ต่อไปก็ห้าดาวนี่แหละครับแต่ละดาวได้มาไม่ได้ง่ายๆเด่นบนจุดสถิติไปที่กี่ดาวนะครับเมื่อกี้นี้ เจ็ดดาวโอ้โหเจ็ดดาวแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าจะเป็นสูตรใหม่ครับอันนี้แค่ห้าดาวนะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับสถิติ โดยรวมสิบเอ็ดงวดครับสิบเอ็ดงวดติด ใช้หลักร้อยกับหลักสิบนะครับบวกกันไปบวกหนึ่ง สอง หกคงที่ครับเด่นล่างฮานอย ประจำวันที่หกมีนาคมเดี๋ยวคำนวณกันเดี๋ยวผมจะทวนสถิติให้หนึ่งรอบ โอเคครับเริ่มจากแผ่นแรกนะครับใช้สูตรเมื่อกี้นี้นะครับดูสถิติกันเลย นี่ครับยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หลักร้อยหลักสิบบวกหนึ่ง สอง หกคงที่ได้หก แปด สี่ออกศูนย์ หก หกเข้าหน่วยล่างนะครับ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เก้าเข้าสิบล่างครับเก้า หนึ่ง ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หนึ่งเข้าสิบล่างครับหนึ่ง เก้านะครับยี่สิบเจ็ดครับสี่เข้าสี่ สิบล่างครับสี่ สาม งวดต่อมาเจ็ดเข้าสิบล่างครับเจ็ด หนึ่ง แปดเข้าหน่วยล่างครับหนึ่ง แปดนะครับยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ วันหนึ่งมีนาคมครับเจ็ดเข้าสองตัวล่างครับออกเจ็ด เจ็ดแล้วก็วันที่สองมีนาคมแปดเข้าหน่วยล่างเจ็ด แปดนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมาเป็นสูตรต่อเนื่องนะครับ เด่นล่างสูตรต่อเนื่องมาเป็นสองดาวเลยครับ สองดาวเลขหกก็เข้าหน่วยล่างครับเจ็ด หกวันที่สิบวันที่สามมีนาคม จากสองดาวก็มาเป็นสามดาวนะครับสามดาวเก้างวดติดฮานอยนะครับหลักร้อยหลักสิบบวกหนึ่ง สอง หกคงที่ได้เลขหนึ่ง สาม เก้าออกสี่ หนึ่ง หนึ่งเข้าหน่วยล่างสี่มีนาคมครับ สี่มีนาคมใช่ไหมครับเราก็มาเป็นวัน ที่ห้าวันนี้ครับโอเคครับวันนี้แหละครับ สองบวกสองเป็นสี่นะครับบวกหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหก สิบสามได้เลขสาม ห้า เจ็ด สามออกห้า เก้า ห้าเข้าสิบล่างห้ามีนาคมเรียบร้อยครับ นี่คือที่มาที่ไปของมันนะครับของสูตรนี้ ทีนี้เราก็มาเดินหน้าต่อเนื่องกันเลยครับทีนี้ เดินหน้านะครับไป ลองดูหกมีนาคมจะได้เป็น หกดาวหรือเปล่านะครับเก้า สอง สิบแปด บวกหนึ่งเป็นสิบเก้าได้เลขเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด รอผลครับ โอเคครับหกมีนาคมพรุ่งนี้ครับเราคำนวณเด่นล่างได้เก้า หนึ่ง เจ็ดสูตรเก่าเล่าใหม่ห้าดาวสิบเอ็ดงวดสถิตินะครับ เด่นล่างฮานอย เดี๋ยวไปดูสองตัวล่างอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้พบกันใหม่ พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ อีกครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ